สวัสดีครับวันนี้ก็ มาดูแอร์ให้ลูกค้านะครับตัวนี้ลูกค้าแจ้งว่าเปิดแล้วมี ไฟกระพริบ นะครับอันนี้ก็ เจอแล้ว <laughs> เจอแล้วที่ไฟกระพริบ <laughs> เจอแล้วนะครับที่ไฟกระพริบ นี่ นอนสบายเลยหนึ่งตัว เรียบร้อย จิ้งจกเข้า เนี่ยนอนสบายเลยหนึ่งตัวช็อตอยู่นี่ โอเค
โอเคครับอันนี้ก็เป็นอะไร ตัวนี้นะครับที่เราซื้อมานะครับอันนี้เราก็จะมาเปลี่ยน กับเจ้าตัวแอร์นะครับ โอเค นี่ครับเวลาจิ้งจกมันจะเข้าตรงนี้นะมันจะมีช่องเข้าอยู่ตรงนี้นะ นี่มันจะมีช่องเข้าอยู่ตรงนี้นะครับกับช่องนี้มันจะมี2ช่องนะเดี๋ยวตัวนี้เราจะต้อง เดี๋ยวเราจะเอา ตัวนี้นะ ตัวแอโรเทปนี่นะแปะช่องตรงนี้ไว้นะครับนะเพื่อให้ไม่ให้มันเข้านะ ตัวนี้แปะไว้ เพื่อให้มันมีรูน้อยนะเป็นแอโรเทปนะครับตัวนี้ แปะไว้นะครับ นี่มันจะเข้าไม่ได้แล้ว ว่าตรงนี้มันซีลไว้ละโอเคก็จะประมาณนี้เดี๋ยวลองเปิดเทสกัน โอเค อันนี้ก็ทำงานเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาประกอบกัน
อันนั้นไม่เสียแต่เสียค่า
จริง
เห็นเขามาเสียเที่ยวแล้วก็เลยให้เขาล้างแอร์ตัวนู้นเนี่ย
อ๋อ
ล้างแอร์ตัวใหญ่นู่นน่ะ
เพราะเห็นไฟมันกระพริบปิ๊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 บแล้วเอ๊ะมันไม่
ช่างหาเลยไม่เช็คหาเลยมาถึงยืนเปิดแล้วก็บอกรีโมทมันพัง
แล้วก็มองไอ้ตรงนี้มันกระพริบแบบกระพริบเหมือนมันช็อตอ่ะ
ใช่น้องมันถ่ายรูปให้ดูแล้วนะแต่มันก็บอกว่า
ผมก็เลยว่า
เป็นเพราะไอ้นั่น
เอ๊ะ อะไรมันเข้าไปในแผงหรือเปล่าพอเปิด ฝาให้น้องดูก็ดูเอาจิ้งจกนอนตายคือลืออยู่ก็ได้
แต่ตามหลักแล้วช่างก็ต้องตรวจถูกไหมก็ต้องตรวจของอะเช็คของอีกเรา
ก็ต้องเช็คแหละทีนี้ก็ต้องเช็คหน่อย
เออ แต่จริง
โอเคอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับมาก็ ซื้อบอร์ดซื้ออะไรมาเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็ตอนนี้ก็กำลัง test อยู่นะครับก็ตอนนี้ก็ใช้ได้ปกติแล้วเดี๋ยวก็ ตอนนี้ก็ส่งงานลูกค้าไปนะครับแล้วก็เปลี่ยนแผงเปลี่ยนอะไรก็อยู่ที่ประมาณ 2,000 ปลายๆนะครับประมาณเกือบ 2,000 ปลายๆประมาณ 2,800 2,900 ครับประมาณนี้นะครับเพราะตัวบอร์ดเองนี่ก็อยู่ประมาณ 2,000 ต้นๆนะก็มีค่า service ค่ารุ่นนี้ด้วยนะครับก็รวมๆแล้วเป็นประมาณ 3,000 นะโอเคครับก็ปิด job ดีลนี้นะครับสวัสดีครับ
084 868 2216 NNY AIR เย็นใจทุกบ้าน